อะไรนะ ปีใหม่นี่แกคิดอะไรอยู่
ใครมันจะไปคิดว่าแม่จะไม่ระวังแบบนี้
แม่คะ
พี่หมายความว่าไง นี่หมอให้แม่กินยาเยอะไปปะเนี่ยแม่ถึงได้มีความคิดแบบนี้
โอ้ยได้ยินแล้วกดอะไรนักหนาเนี่ย
พี่ตีอยู่บ้านไหม
อ้าวปีใหม่ แม่ แล้ว เท้าแม่ไปโดนอะไรมา แม่รีบเข้าบ้านก่อน แม่ระวังนะครับ เดี๋ยวแม่นั่งนี่นะครับ
พี่ตี ฉันฝากแม่หน่อยสิ พอดีแม่ขาพลิกนิดหน่อย
ฝากแม่
ใช่ ก็ขาแม่เป็นอย่างเงี้ยอยู่กับฉันไปก็เป็นภาระเปล่า
ถ้าแม่มาอยู่บ้านพี่แล้วเวลาแกไปทำงานใครจะช่วยแกดูแลลูกนีโน่เพิ่งจะอายุสามขวบนะจะอยู่คนเดียวได้เหรอ
ๆสภาพแม่เป็นอย่างเงี้ยเอาตัวเองยังไม่รอดเลยแล้วจะมาดูแลลูกฉันได้ยังไง
แล้วนี่แกพาแม่ไปหาหมอหรือยัง
โอ้ย ไม่ต้องไปหรอกโรงพยาบาลเปลืองตังค์เปล่าๆ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็หายใช่ไหมแม่
นั่นสิไม่ต้องหรอก
พาแม่ไปให้หมอตรวจดูว่าแม่เป็นอะไรมากไหมอีกอย่างพี่ก็ให้เงินแกไปซื้อประกันไว้ให้แม่นี่ ไปแม่
เดี๋ยวก่อนพี่ตี คือว่าเงินนั่นฉันเอาไปซื้อประกันให้ลูกแล้ว
อะไรนะ ปีใหม่นี่แกคิดอะไรอยู่พี่ให้เงิน แกไปซื้อประกันให้แม่
ก็ฉันเป็นห่วงลูกนี่นีโน่ซนจะตาย กลัวว่าจะเป็นอะไรไป ใครมันจะไปคิดว่าแม่จะไม่ระวังแบบนี้
ปีใหม่ นี่แกพูดอะไรของแก นี่แม่ของเรานะ ที่แม่เป็นแบบนี้ก็เพราะช่วยแกเลี้ยงลูกไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่สน พี่มีตังค์ตั้งเยอะ ฝากดูแลแม่หน่อยจะเป็นไรไป ฉันต้องทำงานทั้งในบ้านและนอกบ้านไหนจะเลี้ยงลูกอีกแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว พี่เข้าใจฉันนะ ถ้าแม่หายเมื่อไหร่แล้วฉันจะรีบมารับกลับแล้วกัน
ปีใหม่
ตี ถ้าแกไม่อยากให้แม่อยู่ เดี๋ยวแม่ออกไปอยู่ข้างนอกเองก็ได้นะลูก
ใครพูดอย่างนั้นนะครับแม่ แม่อยู่นี่แหละครับเดี๋ยวผมกับถิงจะช่วยกันดูแลแม่เอง ไปแม่เดี๋ยวผมมาถิงพาแม่ไปโรงพยาบาลไปตรวจดูหน่อย ระวังนะครับ
ตี ขาแม่หายแล้ว
แม่คะ แม่กระดูกร้าวนี่ หมอบอกว่าต้องพักฟื้นอย่างน้อยสองเดือน ห้ามเดินถ้าไม่จำเป็น นี่มันแค่เดือนเดียวเอง ไม่ต้องระวังหน่อยนะ
โอ้ยไม่เป็นไรแล้วเนี่ยขาแม่หายแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ตีแกได้ติดต่อน้องไปบ้างหรือเปล่าเนี่ย ป่านเนี้ยเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ นี่ถ้าเกิดตีว่างอ่ะพาแม่ไปส่งบ้านน้องหน่อยนะ
แม่ครับ แม่อยู่บ้านผมนี่แหละใช่ว่าผมกับถิงจะไม่ดูแลแม่ อีกอย่างแม่ไม่ต้องเป็นห่วงน้องหรอกนะ
โอ้ยน้องไม่ไหวหรอกเลี้ยงลูกคนเดียวเหนื่อยจะตาย
ผมว่าล่ะ ในใจแม่คงมีแต่น้อง
แม่เป็นไงบ้าง ขาหายดีหรือยัง
ดีขึ้นแล้วลูก
งั้นก็ดีสิแม่จะได้กลับบ้านกับหนูแล้ว เอ่อพี่ตีฉันขอเงินสามหมื่นสิฉันจะเอาไปซื้อประกันอุบัติเหตุให้แม่
ประกันอุบัติเหตุอะไรจะสามหมื่น ทำไมแพงขนาดนั้น
ก็นอกจากซื้อประกันแล้วฉันก็จะซื้อพวกยาบำรุงร่างกายให้แม่ด้วยไงแม่จะได้ดีขึ้นไวๆ พี่เป็นลูกชายคนโต ก็ต้องดูแลแม่มันก็ถูกแล้วนี่
ถ้าแกเอาไปซื้อจริง พี่ก็ไม่มีปัญหาหรอก
พี่หมายความว่าไง ทำธุรกิจใหญ่โต ขอเงินแค่เนี้ยทำเป็นงกไปได้ ระวังเถอะชาวบ้านชาวช่องเขาจะนินทาได้ ว่าอกตัญญู
อกตัญญูอย่างนั้นเหรอ แกให้แม่ไปช่วยแกเลี้ยงลูกจนแม่ขาพลิก แกก็เอาแม่มาทิ้งขว้างไว้ที่บ้านพี่ พอรู้ว่าแม่หายดีหน่อย ก็รีบถอมารับแม่กลับไปเพื่อใช้งาน แกเห็นแม่เป็นอะไร
มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมครั้งนี้มันไม่ได้ล่ะ
ปีใหม่ ถ้าแกรู้จักสำนึกบุญคุณบ้าง พี่ก็จะมองข้ามไป แต่แกเห็นเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่สมควร แค่แกพูดว่าลำบาก แล้วทุกคนต้องช่วยแกอย่างนั้นเหรอแกเคยนึกถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม
พี่มีเงินตั้งเยอะ ช่วยฉันแค่เนี้ยมันจะเป็นอะไรไป
พี่มีเงินเงินพี่ไม่ได้หล่นมาจากฟ้านะ พี่สะใภ้แกกำลังจะได้เลื่อนเป็นตำแหน่งหัวหน้า แต่ต้องสละสิทธิ์เพื่อมาดูแลแม่
ตีใจเย็น
แบบนี้มันยุติธรรมแล้วเหรอ
มันก็ถูกแล้วไม่ใช่หรือไง
พอได้แล้ว แม่ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละแม่จะอยู่บ้านหลังนี้
แม่
ตีก็พูดถูกนะ ถ้าฉันไปอยู่กับแกเนี่ย ถ้าวันไหนฉันทำงานให้แกไม่ได้ แกก็ต้องไล่ฉันกลับมาอยู่ที่นี่อยู่ดี แกยังเห็นฉันเป็นแม่อยู่ไหม
นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย หนูเป็นลูกสาวแม่นะแม่ก็ต้องเข้าข้างหนูสิ นี่หมอให้แม่กินยาเยอะไปปะเนี่ยแม่ถึงได้มีความคิดแบบเนี้ย
แม่ไม่ได้กินยาเยอะหรอก ปีใหม่ แกหัดเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างนะ ไม่ใช่หวังแต่ให้คนอื่นมาช่วยเราฝ่ายเดียวโดยไม่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่น กับพี่สะใภ้ก็เช่นกัน พอแกต้องการก็มองว่าเป็นคนในครอบครัวพอไม่ต้องการก็กลายเป็นคนนอก ถ้าแกยังทำตัวแบบนี้ระวังเถอะ สักวันแกจะไม่เหลือใคร เอาสิ่งที่พี่พูดอะกลับไปคิดดูให้ดีๆถ้าคิดได้เมื่อไหร่อะ ค่อยกลับมาที่บ้านพี่
พี่ตี
ออกไป
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะปีใหม่ tgang นะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ